ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากแล้วเวียกรับปั๊บปังอะ หาอยู่หากินสิล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดปลาไหลครับ หลังจากใส่เบ็ดปลาไหลไว้ หาปลาไหลไปก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ครับ คือช่วงหาปลาไหลแน่ กินกุ้งกินหอย กินหนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ยครับ ฝนบ่ตกบ่ลง หากินลำบากพี่น้อง หากินแนวมันกินง่ายก่อนพี่น้องครับ หาแนวมันกินได้ก็หาไปก่อนครับ ใส่เบ็ดปลาไหลไว้สี่หลัง ห้าหลังนี่แหละครับ ดูนำกัน สิหมานบ่ สิคือบ่ ถืกจักหลังบ่ ยังพี่น้อง ยัง ยังครับ ยัง ยัง ว่าเป็นแค่ ยัง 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 ถืกปลาหยัง ปลาไหลคือดิ้นแฮงแท้ ปลาไหลยังไงคือดิ้นแฮงแท้พี่น้อง แม่นปลาไหลสมบ่ เบิ่งกันดู ลือลักลักโลด ปลาไหลปลาหยัง อุ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อกอก ปลาค่อกอก <laughs> อีกแล้ว แม่เอ้ย เอ้า ใส่เบ็ดปลาไหล ปลาค่อเก่าละ พุ่นหลังนี้ฟังพุ่นครับ ไป ไปเบิ่งนำกัน <laughs> โอ้ย เบ็ดปลาไหลก็นี่คือหมานตำคอแต่พี่น้องเอ้ยครับ ปลาไหลสั้น ปลาไหลน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่เหรอครับ ตัวความงามมันละ ยางใส่ก่อนครับ เยี่ยม ไปลุ้นกันดีครับ ไปเบิ่งฝั่งกันไปที่นี่ เบิ่งฝั่งนี้กันครับ ถืกกันบ่ พี่น้องเอ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นกเงือกคือเก่าเหรอครับ อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง <laughs> สองเลย โอ้ มันเป็นจังได๋มื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาไหลมันถืกแต่ปลาค่อพี่น้อง คือไปส่งเขาเก่าแล้วครับ ไปถอดไปป่นไปวัดไปวาพี่น้องครับ สร้างอีแม่เฮานี่ละ ตัวความงามพี่น้อง มาตึกปลาเหมือนบ่ได้ แต่มาใส่เบ็ดบ่ได้ครับ สองตัวเลยครับ ไปเบิ่งอีกสองสางนำก้นกันครับ ไปเรื่อยอยู่พุ้นละ ทางหน้าพุ้นละครับ ไปลุ้นกันอีก ครับพี่น้อง หลังจากเฮายามสางทั้งเทิงหมดแล้วพี่น้อง สองตัว มาเบิ่งสางทางล่างอีก ออกจากทางล่างเลยคือเป็นสางพุ้นนะพี่น้อง โอ้ นี่กินครับ ปลาพุ้น โอ้ ฮ้อนพี่น้อง เบิ่งสางอยู่กลางทุ่งนี่ก่อนครับ ใส่งวดก่อน น้ำไหล บ่เห็นฮูมันครับ พอดีน้ำบก เห็นฮูมันมันติเนี่ย ไปเบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันครับ แล้งพี่น้องครับ มันปีนนี่มา มันตกเทื่อเดียว ปลาไหลกันพี่น้องเอ้ย ถืกกันบ่ โอ้ย บ่ถืกจ้อย กินเหยื่อซื่อๆ โอ้ เอา พี่น้อง โอ้ มันนี่ครับ เดี๋ยวจะมาใส่อีกเนาะ หลังนี้บ่ถืกครับ บ่ถืกหลังนี้ เฮาก็สิได้เบิ่งหลังพุ้นล่ะครับ ที่หม่องมีต้นบอนหมดแล้วครับ เบิ่งนำกัน ปลาตีนน้ำตีนหนอง ไปลุ้นกันครับ ก็เป็นหนองหลังจากเขายามมาแล้ว ข้างบนครับ ปลาค่อสองตัว ปลาไหลไปอีกตัวพี่น้อง เดี๋ยวหลังเดียวครับ ที่ละหม่องใส่ไปงวดก่อนมันคายครับ มาใส่ซ้ำอีก งวดก่อนได้ตัวหนึ่ง งวดนี้มาเบิ่งอีก มันสิคายบ่คายเก่าครับ นี่มาใส่ถังขังในปลาเลยพี่น้อง หมุนปลาใส่เลยครับ ไปเบิ่งทางพุ้นครับ ลุ้นนำกันหลังเดียวสุดท้ายพี่น้อง ก่อนใส่นี่มันคายพี่น้อง มันคายออกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฮูมันทางใน ให้หมุนไปเลยพี่น้อง แต่บ่คือยังเข้าเก่ง บ่เก่งนี่เม็ด โอ้ย หอยบ่กินหอยเหยี่ย หลังนี่ ยันปลาตัวเดียวอยู่พี่น้อง มันบ่ถืกครับ จะได้ปลาค่อสองตัวเท่านั้นละมื้อนี้ ยังหอดบ่หมด เนี่ยยังคอรออยู่ครับ บ่มีแนวมาใกล้มื้อนี้ครับ สิเป็นปลาตัวทั้งหมดก้อนล่ะครับ มีตัวเดียวเท่านี้ล่ะครับ รอให้มันเป็นปลาก่อนพี่น้อง สิมาใส่อีกรอบนึงครับ เพราะปลาอีสานนี่มันเลิก แต่มันเป็นเทียมหลายพี่น้องครับ อ๋อ นี่บ่หมาน ปลาค่อน้อยสองตัว ก็ได้ป่นในแก้วอยู่พี่น้องครับ มันจะได้แกงขมอยู่ครับ น้ำท่วมท่ามีแต่แนวอยู่ได้กินแหละครับ พี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวไปใส่พอแต่แนวกิน คันผู้บ่จักก็บ่จักเด้อครับ เพิ่นเอิ้นผักแกงขมพะนะ เอิ้นฟ้าวๆ ก็แก่นขมพี่น้อง ก็เอิ้นถืกซื่อผักแกงขมพะนะ เพิ่นว่า ผักแกงขมพี่น้องเด้อ ขั่วใส่หนูนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ขมพอดีเลยครับ ช่วงถ้าบ่มีผักแกงขมนี่ก็เอายอดผักกะเดาครับ ขั่วหนู โอ้ย พอลวกแซ่บๆ เลยพี่น้อง ลวกกินกับป่นปลาข่อเหมือนกันนะ ปลาข่อได้สองตัวนี่ มึงเนี่ย ต้องพอดีเลยครับ เพิ่นผักแกงขม ผู้ฟังบ่ชัดก็สิว่าผักแกงขม <laughs> ชื่อมันสิชื่อว่าผักแกงขมเพิ่นว่าพี่น้องครับ มันถมตาเขาครับ บ่มีสาร แต่ว่าอันนี้ ถ้าผมเก็บไปเนี่ยบ่ปลอดสารครับ บ่ปลอดสาร ถ้าอยู่ไฮ่นานี่ปลอดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผมใหญ่พอนี่บ่ปลอดครับ ครับพี่น้อง ถือว่าหาอยู่หากินบ่ขาดแลงขาดงายครับ นี่ได้ฮอดผักอ่อนๆ นี่พี่น้อง ครับ เพราะท่านเป็นด่างไงครับ ถ้าเป็นด่างไงแล้วมันจะแก่ครับ อันนี้อ่อนๆ อยู่ครับ หัวเกิด แกงขม แกงขม ปลาช่อน สองช่อนครับ ถือว่าได้แล้วแลงแล้วงายครับ ป่น คันบ่ป่นก็แกงขม ผมกินเนี่ยพี่น้องครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่น้องนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังแรงใจทางช่องถิ่นฐานบ้านเฮาแหละพี่น้องครับ หาไปเฮ็ดเรื่อยๆ หาอยู่หากินไปสิล่ะพี่น้องครับ หาถ่ายออกพี่น้องเบิ่ง ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนอีสาน การหาอยู่หากินแต่ละพื้นเพเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละพื้นเพ แต่ละช่วง แต่ละหน้า กินหยังกินหยังครับ หาไปเรื่อยล่ะครับ หาไปเรื่อยจังว่า ลาก็สิพักพี่น้อง ก็สิพักผ่อนไปแน่ หากินไปแน่ติล่ะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง พี่น้อง มื้ออื่นพ้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ผักแก่นขม